สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียว วันที่ 26 เดือน 8 ปี 68 นะครับผม นะสำหรับเมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็นหวยฮานอยปกตินะ 3 ฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้ 4 มาอยู่เนาะก็เน้นให้ถูกรอบอยู่นะเป็น พิเศษแล้วก็ปกตินะก็จะเข้าเป็นปกติ 42 เป็นตัวเน้นนะ 42 เป็นตัวเน้นตัวที่ผมเน้นให้เนาะ เลข 4 ก็ มาอยู่แต่ว่ามาแค่ ฮานอยเดียว มาดูของงวดนี้กันต่อนะครับสำหรับงวดนี้ นะครับ ผมคิดว่า 8 นะ ผมคิดว่า 8 นะถ้าพี่ๆอยากเอา เลขย้อนหลังมาจับอีกนะก็จับได้นะ เลขย้อนหลังก็คือเลข 4 นะ ถ้าจะเอา 4 มาจับอีกก็จับได้แต่ว่าสูตรวันนี้ได้เลข 8ก็เลยต้องเอา 8 ก็จะมี 8 1 8 2 8 3 8 4 8 0 8 5 ตัวกันนะครับก็จะเป็น 89 แล้วก็ 86 ไม่มีแต่ 87 นะกับ 88วันนี้ 8 แน่นอน ขอให้มา รอบที่เน้นนะรอบที่เน้นนี่ขอเน้นเป็น ปกตินะ กับ V มากกว่านะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น V มากกว่านะวันนี้นะ VIP เนี่ย พิเศษก็เผื่อๆไว้ละกัน เผื่อๆไว้นะพิเศษนะ ตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นก็จะมี 81 82 83 แล้วก็ 84 หวยฮานอยนะครับ สูตรเม็ดเดียววันนี้ก็จบไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ